สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Country Linux นะครับก็สำหรับในคลิปนี้ก็มาในซีรีส์ของLinux Beginner Guide หรือคู่มือการใช้งาน Linux ฉบับมือใหม่นั่นเองนะครับผมก็สำหรับใน คลิปนี้ก็มาในตอนที่ 6 แล้วครับสำหรับในซีรีส์นี้นะก็เราจะมาทำการติดตั้งตัวระบบปฏิบัติการ Linux เหมือนกับในวิดีโอก่อนหน้านะครับผมแต่อันนี้เนี่ยเรามีอีกหนึ่งวิธีนะครับที่เราสามารถที่จะติดตั้งตัวระบบปฏิบัติการ Linux ได้นะครับโดยที่น่าจะลงทุนน้อยที่สุดนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันว่าวิธีการติดตั้งแบบนี้คือมันเป็นยังไงนะครับผมก็อันนี้เนี่ยเราเรียกวิธีการติดตั้งในรูปแบบของ virtualization หรือที่เรียกว่า VM นั่นเองนะครับผมก็โดยวิธีการติดตั้งในนี้เราจะติดตั้ง ระบบปฏิบัติการ Linux ด้วยโปรแกรมที่มีชื่อว่า Oracle VM VirtualBox นะครับซึ่งในเนื้อหาของ VM เนี่ยเราก็เคยนำเสนอไปแล้วนะครับในเรื่องของ VM พาเพลินนะประมาณนั้นนะครับก็ใครที่สนใจก็ลองย้อนกลับไปดูได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะลงลิงก์วิดีโอไว้ที่ใต้คลิปนะครับผมโอเคเพิ่มให้การเสียเวลาแล้วเราจะมาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมก็โดยโปรแกรมที่เราจะมาติดตั้งในครั้งนี้คือเป็นโปรแกรม VirtualBox นะครับผมซึ่งก็โปรแกรมก็มีหน้าตาแบบนี้นะโดยตัวซอฟต์แวร์ของ VirtualBox นะครับสามารถดาวน์โหลดได้ที่นี่นะครับผม virtualbox.org นะไปที่แท็บดาวน์โหลดแล้วก็เลือก host นะครับก็คือเครื่องนี้ก็ลง Windows อยู่เลือก Windows Host นั่นเองนะครับผมก็การติดตั้งอะไรต่างๆก็เปรียบเสมือนกันกับการติดตั้งโปรแกรมบน Windows ทั่วไปเราก็คงไม่นำเสนอในวิธีการติดตั้งนะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มในส่วนตรงนี้กันเลยนะแต่ก่อนที่จะเปิดในตัวของโปรแกรมตัวนี้นะครับผมเราจะต้องทำการตรวจสอบเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราก่อนนะครับว่าได้ทำการเปิดความสามารถที่มีชื่อว่า Virtualization ไว้แล้วหรือยังนะครับผมก็วิธีการตรวจสอบก็คือไปที่ตัวโปรแกรม Task Manager ขึ้นมานะครับผมก็ไปที่แถบ Performance ตัวนี้นะครับแล้วก็เลือกในส่วนของ CPU นะครับผมก็ในส่วนของ CPU เนี่ยมันก็จะมีแถบตัวนี้นะครับเขาจะเขียนชัดเจนว่า Virtualization นะครับผมก็ในตัวอย่างนี้ก็คือเป็น Enable แล้วนะครับผมก็เท่ากับว่าเครื่องตัวนี้นะครับก็สามารถที่จะใช้ฟังก์ชันในส่วนของ Virtualization ได้แล้วนั่นเองแต่ถ้าเครื่องของใครเป็น Disable นะครับก็ก่อนที่จะดำเนินการต่อเราจะต้องไปเปิดในตัวของ Virtualization ก่อนนะครับผมซึ่งวิธีการเปิดตัวของ Virtualization เนี่ยจะต้องไปเปิดในส่วนของ BIOS นะครับซึ่งก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณใช้ Mainboard หรือใช้โน้ตบุ๊กรุ่นอะไรยี่ห้ออะไรนะครับก็ไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับในส่วนของคู่มือนะว่าวิธีการเปิดอยู่ตรงไหนนะครับ ก็ลองไปเปิดก่อนนะครับผมให้มันเป็น enable เท่านั้นนะครับถึงจะสามารถใช้งานซอฟต์แวร์ของตัว VirtualBox ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวเราไปต่อนะครับผมก็มาที่หน้านี้นะครับผมก็จะเป็นหน้าแรกที่ไม่ได้มีในส่วนของตัวระบบอะไรเลยนะครับผมก็ไปที่new นะครับผมนี่ new เปิดขึ้นมาปุ๊บให้เราเลือกจริงๆเราพิมพ์ชื่อลงไปเนี่ยตัวระบบตัวนี้มันก็ทำการแนะนำขึ้นมานะครับผมก็เดี๋ยวเราผมตั้ง Linux Mint นะผมก็นี่ครับมันก็จะเลือกชนิดเป็น Linux ให้โดยอัตโนมัติเลยนะครับเพราะก็คงคิดว่าเฮ้ยเราใช้ระบบตัวนี้น่าจะเป็น Linux มั้งอะไรอย่างนี้ก็ประมาณนี้แล้วก็เวอร์ชันก็แนะนำให้เป็น Ubuntu 64 บิตนะครับผมเพราะว่าในตัวของ Linux Mint ที่เรานำมาติดตั้งเนี่ยเป็นระบบปฏิบัติการที่พัฒนาต่อมาจากตัว Ubuntu นั่นเองนะครับผมก็ใส่ตามนี้ได้เลยแล้วกด next ลงไปนะครับเพราะว่านะครับผมก็จะมาในส่วนของการตั้งค่าตัวความจำนะครับผมก็ตัวนี้เนี่ยเราสามารถที่จะปรับให้ตัวของ VM เนี่ยสามารถใช้หน่วยความจำได้ตามที่เราต้องการเลยนะครับผมโดยในส่วนของการใช้หน่วยความจำเนี่ยจะไม่สามารถใช้งานเกินไปกว่าหน่วยความจำที่เรามีอยู่นะครับซึ่งในตัวอย่างนี้เนี่ยคือหน่วยความจำที่เราติดตั้งลงไปเนี่ยมีขนาดอยู่ที่6 GB นะครับเราจะไม่สามารถตั้งค่าเกิน6 GB ได้นะครับผมก็จะสามารถตั้งได้ประมาณนี้ก็แนะนำนะครับให้ตั้งใน เลื่อนมาในแถบสีเขียวนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ประมาณ 3,072 นะครับหรือเรา3 GB นั่นเองนะครับผมโอเคอันนี้ครับก็เดี๋ยวเราจะมาทำการเพิ่มในส่วนของ Virtual Disk นะครับโอเคนะครับผมก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับก็ไปเรื่อยๆแล้วก็อันนี้นะครับในส่วนของเนื้อที่ที่เราจะติดตั้งไปเนี่ยก็จะไม่สามารถใช้งานได้มากกว่าพื้นที่ที่ติดตั้งตรงนี้ที่มีอยู่นะครับผมอันนี้เราใช้ SSD นะครับก็เราจะไม่สามารถใช้งานมากกว่านั้นได้แล้วเราแนะนำนะครับขั้นต่ำนะครับก็อยู่ราวๆประมาณ20 GB ขึ้นไปก็ในตัวอย่างเราจะเซตไว้ที่30 GB นะครับประมาณนี้แล้วกด create อันนี้นะครับเราก็จะได้พื้นที่ในส่วนของ VM นะก็คือเครื่องเสมือนขึ้นมาซึ่งในส่วนของพวกนี้เนี่ยคือก็เปรียบเสมือนเรามีเครื่องคอมพิวเตอร์อีกเครื่องหนึ่งนะที่สามารถทำงานแยกเป็นอิสระจากตัวระบบตัวหลักนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของ setting นะครับผมก็ในส่วนนี้ก็ไม่ต้องเปิดอะไรมากนะครับแล้วก็ system นะครับในส่วนของนี้ครับ processor นะครับเราสามารถที่จะเลือกในตัวของจำนวน core CPU ได้นะครับผมซึ่งแนะนำให้เป็น2 core ขึ้นไปจะดีกว่านะครับผมโอเคแล้วก็ในส่วนของถ้าเครื่องใครเป็นใช้ระบบ BIOS แบบ UEFI นะครับเราก็สามารถที่จะเปิดตัวนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับผมก็โอเคนะในส่วนของกราฟิกนะครับผมก็เราใช้ค่าเริ่มต้นนะครับผมก็ไม่ค่อยมีอะไรมากแล้วก็ส่วนที่เหลือก็ปล่อยว่างไว้นะครับแล้วก็ Network นะครับผมก็อันนี้เนี่ยเราใช้เป็น NAT นะครับหรือการแปลง IP จากเครื่อง host นะครับคือเครื่องที่เป็นลงระบบหลักเนี่ยให้มาอยู่ใน ส่วนของเครือข่ายของตัวเองนะครับผมก็อันนี้เราสามารถที่จะเลือกโหมดตามที่ต้องการได้นะครับผมเราก็จะใช้โหมด bridge ก็ได้นะผมก็ใช้ IP address วงเดียวกันกับตัวของเครื่องหลักได้อะไรอย่างนี้ก็การใช้งานก็สะดวกขึ้นอะไรอย่างนี้ก็สำหรับผมแนะนำให้เป็นโหมดนี้เลยก็ได้นะครับผมโอเคที่เหลือก็ไม่ค่อยมีอะไรมากกดโอเคเลยนะครับผมก็เท่านี้ครับก็พร้อมที่จะใช้งานได้แล้วนะครับก่อนที่จะสตาร์ทไปต่อเนี่ยคือสิ่งที่เราจะต้องเตรียมก็คือในตัวของไฟล์ ISO นะครับผมก็ตอนนี้เราก็ได้เตรียมไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่ากด start ขึ้นมาโอเคเราก็อันนี้เราก็เลือกไฟล์ ISO ขึ้นมานะครับกด add เข้าไปแล้วก็เลือกไฟล์ ISO ขึ้นมานะเรียบร้อยแล้วกดเลือกตรงนี้นะครับเรากด start ได้เลยซึ่งในระหว่างนี้นะครับผมก็การทำงานอะไรต่างๆจะเหมือนกันกับตัวของการติดตั้ง Linux ในรูปแบบธรรมดาเลยนะครับผมก็ในขั้นตอนจากนี้ไปเนี่ยก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้วเดี๋ยวเราจะทำให้ดูแบบเร็วๆเลยแล้วกันนะครับ โอเคครับ ก็ตอนนี้ก็ได้ทำการติดตั้งในส่วนของLinux Mint นะครับเป็นเสร็จแล้วนะครับผมก็กด Restart เลยนะครับผม โอเคครับ ก็ตอนนี้เราก็ได้ทำการบูตตัวของระบบปฏิบัติการ Linux Mint ขึ้นมาแล้วนะครับผมบนตัวของโปรแกรม Oracle VM VirtualBox นะครับผมก็ในตัวนี้เนี่ยคือมันจะมีอุปสรรคอยู่อย่างหนึ่งก็คือเมื่อเรากดขยายหน้าจอมาเนี่ยมันจะไม่สามารถที่จะปรับขนาดหน้าจอได้นะครับถึงแม้ว่าเราจะสามารถใช้เมาส์นะที่จะควบคุมในส่วนของตัวหน้าจอได้อย่างอิสระแล้วก็จริงนะครับแต่ว่ามันไม่สามารถปรับความละเอียดหน้าจอได้ตามขนาดของตัวโปรแกรมนะครับก็ซึ่งในตัวนี้เนี่ยคือเราก็มีวิธีแก้ไขนะครับผมโดยการลงในส่วนของ driver นะครับที่มีชื่อว่า VirtualBox Guest Addition นะครับผมก็นี่ครับก็เขาก็จะมีฟังก์ชันตรงนี้ขึ้นมาด้วยนะครับแต่เราไม่ได้ใช้ตัวนี้นะครับแต่เราจะทำการติดตั้งนะครับโดยใช้ในตัวของบรรทัดคำสั่งนั่นเองนะครับผมก็เราก็เปิดขึ้นมาเลยนะครับเพราะว่าในส่วนของตัวระบบ Linux Mint เนี่ยเขาก็มีตัวของ driver VirtualBox Guest Addition มาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมด้วยคำสั่งตัวนี้นะครับผมก็คำสั่ง sudo เว้นวรรค apt เว้นวรรค install เว้นวรรค virtualbox guest และขีด dkms นะครับผมแต่เรากด enter แล้วก็ใส่รหัสผ่านลงไปเลย อันนี้เนี่ยก็จะเป็นการติดตั้งในส่วนของ VirtualBox Guest Addition Driver นะครับผมก็ในขั้นตอนนี้เนี่ยคือนอกจากเราจะต้องติดตั้ง VirtualBox Guest DKMS แล้วเราก็ต้องติดตั้งตัวที่เป็น VirtualBox Guest X11 แล้วก็ VirtualBox Guest Util ตัวนี้ไปด้วยนะครับเมื่อเราติดตั้งไปแล้วปุ๊บตัวระบบมันจะทำการปรับความละเอียดของหน้าจอให้สัมพันธ์กับตัวโปรแกรมให้โดยอัตโนมัตินะครับผมนี่มันก็จะมีการทำงานแบบนี้นะครับผมไม่ว่าคุณจะใช้โหมดเต็มหน้าจอนะครับนี่เดี๋ยวเปิดเต็มหน้าจอให้ดูเต็มหน้าจอนะมันก็เราก็จะเปรียบเสมือนมีระบบปฏิบัติการ Linux นะเปิดขึ้นมาแทนที่นะของ Windows นะครับผมแล้วเราก็สามารถใช้งานได้ตามปกติเลยเหมือนครับมีเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งครับที่ลง Linux เอาไว้นะครับผมก็อันนี้ก็จะเป็น VM นะครับผมก็สำหรับในการติดตั้งตัวระบบปฏิบัติการ Linux ลงบนโปรแกรม Virtual Machine นะครับของ VirtualBox นะครับก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับผมก็ ตัวโปรแกรมตัวนี้เนี่ยก็มีข้อดีนะครับสำหรับคนที่ต้องการที่จะใช้ระบบปฏิบัติการ Linux ที่ไม่อยากจะลงทุนไปกับสิ่งอื่นๆนะไม่ว่าจะเป็นซื้อไดรฟ์ลูกใหม่มานะเพื่อจะมาลง Linux นะก็เงินก็ไม่มีนะหรือจะไม่อยากจะไปเสียเนื้อที่สำหรับการแบ่ง partition ในแค่การทดลองเฉยๆก็แบบไม่ได้แบบใช้งานจริงจังอะไรมากเลยหรือเอาไว้ใช้แค่ทดสอบอะไรบางอย่างที่ไม่ได้ใช้ทรัพยากรเครื่องอะไรมากนักนะครับก็ในการใช้ในตัวของ Virtual Machine นะครับใช้ VM แบบนี้ก็ตอบโจทย์ในการใช้งาน Linux ของคุณนะครับผมก็ในตัวของตัว VM เนี่ยมันก็จะมีข้อจำกัดอยู่เหมือนกันนะครับก็คือในตัวของซอฟต์แวร์ตัวนี้เนี่ยคือมันจะแบ่งทรัพยากรของตัวระบบหลักของเราด้วยนะครับผมก็มันทำให้ประสิทธิภาพของตัวระบบปฏิบัติการที่อยู่ภายในตัวของ VM เนี่ยมีประสิทธิภาพที่ลดลงนะเพราะว่าเราทำการตั้งค่าทรัพยากรที่เราตั้งเอาไว้นะครับผมมันตัวระบบเนี่ยมันจะเห็นแล้วก็ใช้งานได้แค่ที่เราตั้งค่าไว้เท่านั้นนะครับเราไม่สามารถที่จะใช้สมรรถนะของเครื่องได้อย่างเต็มที่มากนักนะเหมือนกันกับติดตั้งลงไปในเครื่องจริงๆนะครับผมก็สำหรับคนที่มีเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ไม่ได้แรงมากเนี่ยวิธีการนี้มันอาจจะทำให้ระบบโดยรวมของเครื่องคอมพิวเตอร์ของคุณมันทำงานช้าลงนะครับก็แนะนำให้ไปพวก Dual Boot อะไรพวกนี้น่าจะดีกว่าแล้วก็ในเรื่องของตัว VM เนี่ยเราไม่สามารถที่จะเข้าถึงในส่วนของฮาร์ดแวร์บางตัวได้อย่างเต็มที่มากนักนะครับเพราะว่ามันถูกจำกัดด้วยการตั้งค่าของตัว Virtual Machine นั่นเองนะครับผมก็เราตั้งค่าอะไรยังไงมันก็ได้ตามนั้นนะครับผมมันไม่สามารถที่จะเพิ่มเติมอะไรได้โดยง่ายแล้วบางอุปกรณ์ก็ไม่รองรับนะครับผมก็อันนี้เนี่ยคือก่อนที่จะมาใช้งานเนี่ยคือเราก็ต้องศึกษา ในกระบวนการทำงานของตัวระบบแต่ละตัวก่อนว่าอันไหนมันเหมาะสำหรับการใช้งานของเรานะครับก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับในการติดตั้งระบบปฏิบัติการ Linux ที่คุณผู้ชมนะที่สนใจใช้งานระบบอยู่นะครับก็สามารถที่จะใช้งานได้ทันทีนะครับผมเพราะใน VM เนี่ยมันน่าจะลงทุนน้อยที่สุดแล้วนะครับผมสำหรับในทางเลือกในการติดตั้งตัวระบบนะครับผมโอเคก็สำหรับในรายการ Country Linux นะครับก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับก็ถูกใจคลิปนี้ครับอย่าลืมครับกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องกันด้วยครับแล้วพบกันใหม่นะครับในคราวหน้าครับสวัสดีครับ